ข้าวคลุกกะปิเมนูที่แจ้งเกิดได้เพราะความฝันเชื่อว่าข้าวคลุกกะปิเนี่ยต้องเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนแต่ยังมีเพียงไม่กี่คนที่รู้ที่มาที่ไปของเจ้าข้าวคลุกกะปิงั้นลองไปฟังคนไทยรู้จักกะปิตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงแต่ยังไม่มีการบันทึกเก็บไว้ต่อมาในสมัยพระนารายณ์ได้เปิดให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำการค้าขายมากขึ้นนี่จึงเป็นสาเหตุให้ทูตชาวเปอร์เซียได้ลิ้มลองกะปิและบันทึกไว้ว่ากะปิเนี่ยมีกลิ่นเหม็นรสชาติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด ปีท่านทูตชาวฝรั่งเศสได้บันทึกเอาไว้ตรงข้ามกันเลยโดยกล่าวว่ากะปิเนี่ยถึงจะมีกลิ่นแรงแต่รสชาติไม่ได้แย่เหมือนที่ทูตเปอร์เซียพูดไว้นะล่วงเลยมาจนถึงคศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดขณะนั้นรัชกาลที่ห้าประพาสยุโรปเป็นครั้งที่สองคราวนี้ไปนานพระองค์รู้สึกเบื่ออาหารยุโรปมากกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะท้องว่างในคืนหนึ่งพระองค์ทรงพระสุบินโดยฝันว่าสมเด็จย้ายเนี่ยทำข้าวคลุกกะปิให้กินพระองค์สะดุ้งตื่นกลางดึกและเรียกราชเลขามาจดบันทึกในทันทีโดยสั่งไว้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยช่วยเตรียมกะปิข้าวและเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้ด้วยนะเพราะฉันจะทำข้าวคลุกกะปิกินเองและเมื่อฟ้าสางพระองค์ก็ทำตามที่คิดไว้เวลามาบรรจบจนพระองค์กลับสู่ประเทศไทยและสั่งให้ราชเลขาทำข้าวคลุกกะปิโดยแจกจ่ายไปทั่วไม่ว่าจะเป็นขุนนางน้อยใหญ่และบัญญัติให้ข้าวคลุกกะปินั้นเป็นตำรับชาววังสันนิษฐานว่าข้าราชบริพารนำข้าวคลุกกะปิไปทำกินเองและออกนอกวังกระจายไปทั่วจนถึงปัจจุบันท่านผู้กินคนไหนคือหนึ่งในสาวกข้าวคลุกกะปิมาคอมเมนต์บอกได้นะเพราะทุกอย่างมีเรื่องราว